เขาว่ากันว่า มหานคร
บ้านนอก
จบยาก
แพง
นี่ ลุงเป็นใครอะ ผมมาพบอาจารย์นะครับไม่ได้มาพบภารโรง
ผมรองศาสตราจารย์จิรายุตระกูลขาวครับ
รถไฟฟ้าก็ไม่มี อยู่กรุงเทพจริงป่ะก็ไม่รู้ มหาลัยมหานครหรือนครลับแลกันแน่ครับไกลโคตร
ครับ มอเราเนี่ยบ้านนอกจริงแหละขณะผมสอนเสร็จเนี่ยผมก็ตรงกลับบ้านเลย ไม่มีห้างสรรพสินค้าให้ได้ช้อปปิ้งเลย
เขาว่ากันว่าที่เนี่ย จบยาก
เขาไหนเหรอ
ก็เขาอะเขาว่ากันมา
ครับ ที่นี่จบยาก
ผมไม่ได้ติดอะไรนะ แต่เขาว่ากันว่า ค่าเทอมที่เนี่ย โคตรแพงเลย
ใช่ครับ แพงจริงๆแหละ ขนาดผมสอนที่ผมไม่คิดว่าแพงเลย ยังมีเขาว่ากันว่าอะไรอีกไหม ถ้าไม่มี เขายังว่ากันว่าที่เนี่ย เน็ตช้าตึกเก่าจอดรถไม่พอการบ้านก็เยอะโปรเจกต์มีทุกเทอม ห้างสรรพสินค้าก็ไม่มี รถโดยสารก็น้อย จะเดินทางแต่ละทีก็ไกลไกลใช้เวลาเป็นชั่วโมง ยังมีใครเขาว่ากันว่าอีกไหมครับ
เฮ้ยไป
แต่จะอยู่ทำไมไม่มีอะไรดีเลยฮะ
เดี๋ยว มาฟังผมพูดให้จบก่อน มอเราอ่ะ บ้านนอกก็จริง อันนี้ผมยอมรับ แพงใช่ไหม กลัวจบยากใช่ไหมเราอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะมหานครของเราต้องการสร้างบุคลากรให้เป็นคนเก่งออกไปทำงานได้จริงมีอนาคตที่ดี และเงินค่าเทอมของพวกคุณ เราเอาไปลงทุนสร้างเครื่องไม้เครื่องมือห้องปฏิบัติการที่พร้อมใช้งานรองรับอุตสาหกรรมระดับสากลอย่างห้องแลบ robotic เรามีหุ่นยนต์แขนกลเกรดอุตสาหกรรมให้เรียนทั้งแบรนด์คูก้า ABB Yaskawa หรือจะเป็นแลบ Strong Wall Strong Floor ให้ทดสอบความแข็งแรงด้านวิศวกรรมโยธาในประเทศมีแค่2ที่หนึ่งในนั้นคือมหานคร แลบด้าน network ของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ทำให้คุณพร้อมออกไปทำงานเพราะตลอดหลักสูตรได้ลงมือปฏิบัติจริงเกิน 70% แล้วเนื้อหาของหลักสูตรของเรานะโคตรเฉพาะทาง บริษัทชั้นนำระดับประเทศต้องการนักศึกษาของเราสูงมากนี่แค่น้ำจิ้มนะ เรายังมีห้องแลบอีกเยอะ ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูในเว็บไซต์มอนี่ แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆเรามีกู้กยศและหลักสูตรส่วนใหญ่รองรับ Human Capital เรียนจบคืนเงินแค่ 70% ดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 เป็นไงคุ้มไหม ส่วนเรื่องจบยาก มันก็ต้องยากแหละ เพราะมาตรฐานเราสูง จบแล้วต้องทำงานได้จริงแต่ไม่ต้องห่วง เรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชากว่า 400 คนที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการเรียนหรือเรียกได้ว่า coaching แล้วที่นี่พวกเราช่วยกันเรียนไม่ได้แข่งขันทั้งเพื่อนรุ่นพี่พร้อมจะคอย support เสมอส่วนรูปแบบการเรียนการสอนของเราเป็นแบบ Active Learning STEM Education ควบคู่ไปกับการพัฒนา Soft Skill ให้กับพวกคุณ ไอ้ที่เขาว่ากันว่าที่นี่จบยากเนี่ยมันคือกระบวนการที่เราเคี่ยวเข็ญให้ทุกคนเป็นคนเก่งเหมือนที่ดอลลี่พาร์ตันพูดเอาไว้ว่าถ้าต้องการจะเห็นสายรุ้งคุณจะต้องยอมทนกับสายฝนก่อน <laughs> มหานครชื่อนี้การันตีอนาคตการทำงาน